สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ ที่ผมว่าหลายคนก็น่าจะเจออยู่ คือไอความรู้สึกหิวบ่อยๆ เนี่ย แล้วก็เอ่ออิ่มก็ยาก เผลอแป๊บเดียว อ้าว กินเยอะเกินไปอีกแล้วคำถามก็คือ เราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี แบบโดยที่ไม่ต้องอดอาหารเลยได้ไหม จากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับ ก็มีแง่มุมที่เอ่อน่าสนใจทีเดียว
ใช่ค่ะ เรื่องนี้จริง ๆ มันก็ซับซ้อนนะคะ บางทีมันก็เกี่ยวกับว่าร่างกายเราเนี่ยตอบสนองกับสัญญาณหิว สัญญาณอิ่มได้ไวแค่ไหน ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ หรือบางทีก็มีเรื่องเออพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวด้วยซ้ำอย่างในข้อมูลที่ได้มานะคะ มีพูดถึงยีนบางตัว อย่างเช่น เอ็กซ์ ที โอ แล้วก็ เอ็ม ซี โฟร์ อาร์ คือยีนพวกนี้มันมีผลกับการควบคุมพลังงาน ความอยากอาหารอะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้บางคนแบบว่า คุมเรื่องกินยากกว่าคนอื่นหน่อย
อ๋อครับ มีเรื่องยีนด้วย อันนี้น่าสนใจจริงๆ งั้นเราลองมาดูแนวทางแก้ปัญหาที่ข้อมูลเขาว่ามาหน่อยดีไหมครับ ที่ว่าเป็นการจัดการก่อนมื้ออาหาร ใช้ส่วนประกอบจากธรรมชาติเข้ามาช่วยเรื่องแคลอรี่เนี่ย มันมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ข้อมูลเขาก็ชี้ไปที่แนวคิดนี้นะคะ คือใช้สารสกัดธรรมชาติเข้ามาช่วยเอ่อเริ่มจากตัวแรกเลยที่เขาว่าช่วยให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้น ก็คือโปรตีนสกัดจากมันฝรั่งค่ะ
โปรตีนจากมันฝรั่ง อืม มันทำงานยังไงครับ ทำไมถึงช่วยให้อิ่มเร็วได้
กลไกที่ข้อมูลเขาอธิบายไว้นะคะ คือในโปรตีนสกัดตัวนี้เนี่ยมันมีสารสำคัญอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า พี ไอ ทู ค่ะ Protease Inhibitor ทู
พี ไอ ทู
ใช่ค่ะ พอเรากินเข้าไปนะคะ สารตัวนี้มันจะไปกระตุ้น ให้ร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมา ชื่อ ซี ซี เค ค่ะ
อ๋อ ซี ซี เค
ค่ะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนตามธรรมชาติเลยนะคะ พอหลั่งออกมามันก็จะส่งสัญญาณไปบอกสมอง บอกว่าอ้ออิ่มแล้วนะ อะไรแบบนี้ แล้วก็ยังช่วยชะลอแบบว่าให้อาหารมันอยู่ในลำไส้เล็กนานขึ้นนิดนึงด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราไปแบบว่าไปช่วยเร่งให้ร่างกายส่งสัญญาณอิ่มตามธรรมชาติเร็วขึ้นหน่อย ทีนี้พออิ่มเร็วแล้ว ถ้ามันช่วยลดความอยากกินจุบจิบระหว่างวันได้ด้วย หรือทำให้ไม่หิวบ่อยๆ เนี่ย ก็จะดีมากเลย ในข้อมูลเหมือนพูดถึงสารสกัดจากกระบองเพชรด้วยใช่ไหมครับ คาราลูมาฟิมเบรียตาตัวนี้แหละครับ ช่วยยังไง
ใช่ค่ะ ตัว Caralluma fimbriata เนี่ย กลไกที่เขาระบุในข้อมูลก็น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่ามันทำงาน สอง ด้านเลย หรือ dual mechanism นะคะ อย่างแรกเลยคือเชื่อว่าช่วยลดความอยากอาหารโดยตรง อาจจะทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกโหยบ่อยๆ ทำให้มีสติในการเลือกกินมากขึ้นหน่อย กับอย่างที่ สอง คือมีส่วนเรื่องเออสนับสนุนด้านอารมณ์ความรู้สึกด้วย ข้อมูลเขาชี้ว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองส่วนที่เรียกว่าไฮโปทาลามัส
ครับ
แล้วก็การหลั่งสารสื่อประสาทอย่างเซโรโทนิน
อ๋อ เซโรโทนิน
ใช่ค่ะ ซึ่งผลก็คืออาจจะทำให้สมองเรารับรู้สัญญาณอิ่มได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูดีเลยนะครับ คือไม่ได้ช่วยแค่เรื่องความอยากกินเฉยๆ แต่ยังอาจจะแบบว่าช่วยเรื่องการรับรู้ความอิ่มของสมองด้วย ทีนี้นอกจากตัวช่วยอิ่มเร็วจากมันฝรั่งกับตัวลดอยากจากกระบองเพชรแล้วเนี่ย ข้อมูลยังพูดถึงใยอาหารด้วยใช่ไหมครับ โพลีเด็กซ์โตรสตัวนี้เข้ามาเสริมตรงไหนครับ
อืม ใช่ค่ะ โพลีเด็กซ์โตรสเนี่ยก็เป็นใยอาหารชนิดหนึ่งนะคะ ประโยชน์หลักๆ เลยที่ข้อมูลระบุไว้ก็คือ ช่วยชะลอการดูดซึมสารอาหาร โดยเฉพาะน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด
อ๋อครับ
พอน้ำตาลในเลือดมันไม่ได้พุ่งขึ้นลงเร็วๆนะคะ มันก็จะช่วยลดอาการอยากกินของหวาน หรือว่าอยากกินจุบจิบระหว่างมื้อได้ แล้วก็แน่นอนการมีใยอาหารเยอะๆในระบบทางเดินอาหาร มันก็ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มอยู่ท้องได้นานขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อสรุปง่ายๆก็คือช่วยคุมน้ำตาลไม่ให้มันสวิง แล้วก็ทำให้อิ่มนานขึ้น ข้อมูลยังบอกด้วยว่าไอสารสกัดพวกนี้เขาทำมาในรูปแบบผงกรอกปาก เพื่อให้ออกฤทธิ์เร็ว อันนี้ก็น่าจะสะดวกดีนะครับ
ใช่ค่ะ รูปแบบการนำส่งสารก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันค่ะ
แล้วทีนี้พอเอาทั้งหมดนี้มาประกอบกันนะครับ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เหมือนกับว่าแนวทางนี้คือการไปเอ่อไปเสริมกลไกธรรมชาติของร่างกายเราเองเลย เพื่อจัดการกับสัญญาณหิวสัญญาณอิ่มให้มันสมดุลขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือแบบนั้นเลย คือการทำงานร่วมกับระบบต่างๆ ในร่างกายเราเองเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮอร์โมน อย่าง ซี ซี เค ที่คุยกันไป หรือสารสื่อประสาทอย่างเซโรโทนิน แล้วก็อาศัยคุณสมบัติทางกายภาพของใยอาหารด้วย เพื่อช่วยให้ร่างกายรู้สึกอิ่มอย่างเหมาะสม แล้วก็ลดความอยากอาหารที่มันแบบว่ามากเกินไป ผลลัพธ์สุดท้ายก็คืออาจจะช่วยให้เราควบคุมปริมาณอาหารในแต่ละวันได้ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปฟื้นอดอาหารอย่างเดียวนะคะ
ครับ การทำความเข้าใจสัญญาณหิว อิ่มของตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็ถือเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ในการจัดการเรื่องนี้คำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ก็คือว่านอกจากพวกสารสกัด หรือปัจจัยทางชีวภาพเหล่านี้แล้วเนี่ย มันมีพฤติกรรมหรือปัจจัยอะไรในชีวิตประจำวันของเราอีกบ้างไหมครับ ที่อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกหิว ความรู้สึกอิ่มของเรา โดยที่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกต ลองนำไปขบคิดกันดูต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ